มาทำไฮไลท์ในอจกันค่ะอ่าไฮไลท์ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ เข้าไปที่ story ของเรานะคะ อ่า นี่ก็เป็น story ของวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดไปที่ไฮไลท์ได้เลยนะคะ จะเอา story เอาเอา story ตัวนี้ดีกว่านะคะ กดไฮไลท์ไปเลยค่ะ แล้วก็กดที่คำว่าใหม่นะคะ พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะคะ บอกแคปชั่นนิดนึง บอกชื่อรูปภาพนิดนึงนะคะ พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะคะ จากนั้นกดคำว่าเพิ่มค่ะ จากนั้นมาที่หน้าโปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะลองอีกวิธีหนึ่งนะคะ กดไปที่คำว่าใหม่นะคะ เลือกเป็น story ของวันอื่นๆก็ได้นะคะนำมาเป็นไฮไลท์นะคะ กดเลือกรูปภาพ พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะคะ บอกชื่อรูปภาพนิดนึงนะคะ จากนั้นก็กดเสร็จค่ะ ก็ถามว่าจะนำรูปภาพนี้มาทำเป็นคลิปรีวหรือไม่นะคะอ่าตอบว่าไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ เราก็ได้ไฮไลท์ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ